สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ BUC เสื้อผ้ามือสองค่ะ นางค่ะ
น้ำค่ะ
ค่ะวันนี้นะคะจะพาลูกค้ามาดูรีวิวนะคะ เป็นหมวดกระเป๋าผ้านะคะ เป็นงานญี่ปุ่นล็อต SP ค่ะ 45 โล ราคา 4,500 บาทจำนวนใบนะคะเราประมาณการ 300ถึง350 ใบค่ะ ตกต้นทุนใบละ 11 บาทจ้า
ใช่ค่ะลูกค้าจะเป็นกระเป๋าผ้าค่ะพี่นางค่ะ
จ้า ค่ะ
สะพายได้หมดไปซื้อของไป้ช้อปปิ้งไป้เซเว่นไป้โรตัส
จ้า ได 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 ได้
ไปแมคโครไปตลาดสด้ไปตลาดโอ้
ได้ ได ได้ เอาไม่ใช่
โอ้ยโอ้ยคือเบรกไม่อยู่เนาะวันนี้เนาะคือเบรกไม่อยู่เนาะ
นึกว่าเชียร์ นึกว่าเชียร์มวย
ลูกค้าตื่น
ตื่น
นึกว่าตีกันนะคะลูกค้าจ๋าไม่ได้ตีกันนะคะลูกค้าจ๋านี้เรามาเชียร์กระเป๋าผ้านะคะลูกค้าจ๋า
อ่ะ เบรกไม่อยู่ค่ะ
เบรกไม่อยู่อ่ะไปได้ทุกตลาดตลาดสดตลาดเช้าตลาดแรงได้หมดค่ะลูกค้าจ๋า
จ้ะ ได้ อะไรคือตลาดแรงคะ
ตลาดแรงตลาดเย็น
อ๋อ คนไทยมาอยู่ไทยโดน
คนไทยมาอยู่ไทยโดนนะตลาดแรงนะคะลูกค้าจ๋า
โอ้ยเนาะ
อ่ะ แนะนำค่ะเป็นผ้าเขาเรียกผ้าอะไรนะผ้าดิบ
ค่ะ ผ้าดิบ
ผ้าดิบแล้วถ้าสุกเป็นไงคะ
ผ้าดิบผ้าฝ้าย ถ้าผ้าสุกต้องต้มก่อน
อ๋อลองต้มก่อนแฮ่
แต่ ถ้าสุกอีกนิดก็คือน้ำจะไม่อยู่
ไม่อยู่แล้วไม่ได้แล้วนะคะลูกค้าจ๋าอ่ะต้นทุน 11 บาทลูกค้าจ๋าต้นทุน
เล่นเอง ค่ะ
11 บาทต่อผืนต่อใบ
จ้ะ ค่ะ
อ่ะลูกค้าจ๋าสวยๆแบบนี้ค่ะ
ใช่ค่ะ
มีคะมาเลยนะคะ
ใช่แล้วค่ะ ลูกค้าจ๋าลูกค้าจ๋าสวัสดีช่วงบ่ายกันค่ะ ลูกค้าจ๋าเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ลูกค้าจ๋าเปิดงานรายการแรกเลยก็เป็นกระเป๋าผ้า
ใช่ค่ะ
ลูกค้าจ๋าไปไหนมาไหนต้องมีกระเป๋าผ้าติดตัวนะเพราะเซเว่นเขาแถมถุงยังคะตอนนี้
ยังไม่แถมนะยังไม่แถมนะคะ
ยังไม่แถมอ่ะ ใช่ค่ะ ลูกค้าจ๋าไปแมคโครก็กระเป๋าผ้า ไปเซเว่นก็กระเป๋าผ้า ไปไหนมาไหนต้องกระเป๋าผ้าค่ะ ลูกค้าจ๋าพกง่าย ไปยิงกระปอมก็ได้อ่ะ
แต่ อะไรนะ
ยิงกระปอม
ไปกระโปรง
อ่ะลูกค้าจ๋าสะพายข้างแบบนี้มีมากระเป๋าผ้าพกพาสะดวกพกง่ายค่ะ ลูกค้าจ๋าเวลาเราเลิกใช้ค่ะ
อ่ะ
พับเก็บ
ใช่ค่ะ
ลูกค้าจ๋าพับเก็บได้เลย พับเก็บได้เลย ลูกค้าจ๋าเวลาจะใช้ก็สะบัดออกมาใช้ได้นะคะ
ใช่ค่ะลูกค้าจ๋าอ่านแนะนำค่ะสะพายที่8ใบก็ได้ด้วย
จ้า จ้า
ต้นทุน11 บาทแหมลูกค้าจ๋าสะพายที่8ใบก็ได้ลูกค้าจ๋า
ค่ะ ก็ได้
สุดคุ้มจริงๆค่ะลูกค้าจ๋าสำหรับกระเป๋าผ้าของเราใครที่เปิดร้านขายเสื้อผ้าอยู่แล้ว
ค่ะ จ้า ค่ะ
เอาไปทำโปรโมชั่นก็ได้นะ
ได้ค่ะ
ซื้อผ้าครบ200แถมกระเป๋าผ้าซื้อผ้าครบ500แถมกระเป๋าผ้าซื้อผ้าครบ
จ้า จ้า
1,000 แถมกระเป๋าผ้าแบบนี้ก็ได้นะคะพี่นางค่ะเอาไปจัดโปรโมชั่นให้กับทางร้านของตัวเองก็ได้นะคะ
จ้า ใช่ค่ะ ได้ ใช่ค่ะ ลูกค้าจ๋าแต่ว่าวัยรุ่น
อ่ะ
นักเรียนนักศึกษาเห็นชอบใช้กันมาก
ใช่ค่ะ
เห็นฮิตกันมากลูกค้าจ๋าเพราะว่าในกระเป๋าผ้าคือเป็นกระเป๋ามีทั้งใบเล็กใบใหญ่
อ่ะใช่ค่ะ
ถ้าเป็นใบใหญ่หน่อยก็ใส่ได้ทั้งสมุดหนังสือ
อ่ะได้
ลูกค้าจ๋าถ้าเป็นใบเล็กก็ของจุกจิกปักเปิงปากกาดินทรงดินสอนะคะ
อ่ะได้น่ารักน่ารัก
ลูกค้าจ๋ามีคล้ามาหมดเลย แม้แต่ทำงานค่ะทำงานเราก็ใช้กระเป๋าผ้า เราก็พกกระเป๋าผ้านะคะลูกค้าจ๋ากล่องข้าวน้อยได้
อุกล่องข้าวน้อย ใส่กล่องข้าวน้อยได้
ได้ใส่อุปกรณ์ไปทำงานก็ได้นะคะ
นะคะลูกค้าจ๋า อ่ะได้
ลูกค้าจ๋าอ่ะ
นะคะ
ลูกค้าจ๋าบางใบมีแบบว่าลายสกงลายสกรีน
ใช่ค่ะ
บางใบไม่มียังคงเป็นผ้าดิบล้วนๆต้องเอาไปต้มถึงจะสุก
เราวนไม่ออกจากมุกนี้นะคะลูกค้าจ๋าเราวนกลับมาเหมือนเดิมนะลูกค้าจ๋าอ่ะได้เลยค่ะพี่นางค่ะได้เล่นนะคะเดี๋ยวไปต่อนะคะลูกค้าจ๋าต้นทุน11
ค่ะ ได้เล่น
บาทพี่นาง
11 บาทค่ะเอา
น้องหมี น้องหมีหนูก็มาน่ารักมากลูกค้าจ๋าน่ารักมากเรื่องลวดลายมีค่านะคะการ์ตูนหนูจะเป็นลายพิมพ์ตัวหนังสือมีค่าค่ะลูกค้าจ๋าแต่ว่าแนะนำนิดนึงนะ
ค่ะ ใช่ค่ะ จ้ะ ค่ะ ยังไงคะ
อาจจะต้องไปซักนิดนึงลูกค้าจ๋าซักสะบัดตากนะคะลูกค้าจ๋าตัวนี้ละขายได้เลยค่ะลูกค้าจ๋า
จ้ะ ค่ะ ใช่ค่ะลูกค้าจ๋าน้ำพี่เจอแบบว่า
อะไรคะ
พี่สามารถ adapt ได้
อะแดปได้อะใส่เป็นหมวก
adapt ได้ หมวกยูสาย ตามไม่ดูพี่เลยลูกค้าจ๋าวันนี้ของเล็กๆน้อยๆเราหิ้วแบบนี้ค่ะวันไหนของเยอะค่ะเราเปิดออกมาค่ะเราผือออกมาค่ะลูกค้าจ๋า
เอาเหรอ อ่ะ ป้าเอาคือเท่แท้เอาคือเท่แท้
ลูกค้าจ๋าวันไหนของไม่เยอะเราเอาอันเล็กใบเล็กไปวันไหนของเยอะๆค่ะเรามาอีกชั้นหนึ่งค่ะลูกค้าจ๋าป้า11
อ่ะ ใช่ค่ะ
บาทคุณเด้อ 2 in 1 เลยนะคะ
มาทุดทอดทุดทอด two in one พร้อมเนอะลูกค้าจ๋าปะโถภาษาอังกฤษก็มานะคะลูกค้าจ๋า
2 in 1
two in one พร้อมนะคะ
เปล่านึกขึ้นได้พอดี ฟุก
อ่ะ หมวก ฟุกพอดีนะอ่ะพี่นางตัวนี้น่ารักเป็นสะพายหลังด้วยนะ
มุกพอดี เอา ค่ะ
ลูกค้าจ๋าสะพายหลังได้ด้วยแต่ว่าหลังหนูน่าจะไม่ได้นะคะลูกค้าจ๋า
จ้ะ เพราะว่าหลังใหญ่
หลังอยู่ เอาแล้วนะคะเอาแล้วนะคะอ่ะลูกค้าจ๋าต้นทุน11
เอาแล้ว
บาทต้นทุน11
จ้ะ
บาทเท่านั้นต่อใบค่ะลูกค้าจ๋าใบใหญ่ๆแบบนี้เราก็มีมา
จ้ะ ใช่ค่ะ มา ใช่ค่ะ
หมดนะคะ
ใช่แล้วค่ะลูกค้าจ๋าแนะนำนะคะสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจขายอยู่แล้วค่ะลูกค้าจ๋าเอาไปซักรีดดีๆหรือว่าทำความสะอาดดีๆค่ะลูกค้าจ๋าต้นทุน11 บาทลูกค้าขาย3ใบร้อยได้
ได้
ลูกค้าขายใบละ29 39 59 69 ไปโรงเรียนกันค่ะ
ได้ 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 ได้ค่ะ
ไป
ได้ได้ได้เหมือนกัน
อ่ะ แบบนี้ได้นะคะลูกค้าจ๋าแนะนำเลยนะคะมีตั้งแต่ใบเล็กใบใหญ่นะคะลูกค้าจ๋า
วิ พี่นางอนุบาลหมีน้อย
อนุบาลหมีน้อย
น่ารักพอหนูใส่ปุ๊บแล้วมันไม่เป็นหมีน้อย
อุ้ยน่ารัก
ตอนนี้มันเป็นหมีน้อยอยู่ถ้าหนูใส่ปุ๊บแล้วมันไม่เป็นหมีน้อยขออนุญาตไม่ใส่นะนะคะจับแบบนี้เก๋ๆนะ
ไม่พูด ไม่ต้องพูด
แกล้งกันเองไลน์นี้แกล้งกันเอง
ไลน์นี้นะคะลูกค้าจ๋าลูกค้าจ๋าไม่ซีเรียสไม่เครียดนะคะขำๆยามบ่ายลูกค้าจ๋าเล่นเกินไปต้องขออภัยพูดผิดพูดถูกต้องขออภัยลูกค้าจ๋าเพราะว่าหนูก็ไม่รู้จะพูดอะไรแล้ว อุ้ยแต่สีเหลืองใบนี้สวย11 บาทลูกค้าจ๋าใส่ไปแบบอันนี้ใส่สามารถใส่ชุดแบบไปเที่ยว1 วันได้
เคิร์ฟมาเลย
อะไรคะ
หนูเคิร์ฟมาเลยพี่นางคะหนูเคิร์ฟมาเลยได้
สาย
อันนี้เฉพาะเจาะจงนะเฉพาะกลุ่มนะคะลูกค้าจ๋าเฉพาะกลุ่มถือว่ารู้กันนะลูกค้าจ๋าอ่ะลูกค้าจ๋าต้นทุน11
อ่ะ อ่ะ เฉพาะกลุ่มโอเค
บาทต่อผืนอุ้ยไข่ขี้เกียจ
ค่ะ
อันนั้นน่ะ
เอา ทำไมว่าน้องล่ะ
<laughs> ก็เป็นตัวไข่ขี้เกียจเป็นตัวของญี่ปุ่นนะน่ารักนะคะ
ทำไมว่าน้องขี้เกียจแบบนั้น
อ่ะสวัสดีลูกค้าที่ทักทายเข้ามานะคะ
ค่ะ
สวัสดีคุณพี่ทุกท่านนะคะลูกค้าจ๋าลูกค้าทุกท่านนะคะฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะลูกค้าจ๋าเป็นกำลังใจในเสียงหัวเราะพวกเราด้วย
จ้ะ จ้า
ลูกค้าบอกรำคาญเสียงหัวเราะมาก
ค่ะลูกค้าจ๋าฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะลูกค้าจ๋าสวัสดีลูกค้าทุกท่านนะคะที่เข้ามาดูไลฟ์สดของเรานะคะ
โอ้ยโอ้ยพี่นางคลายลิ้นก่อนไหมคะพี่นางคลายลิ้นออกก่อนไหมคะ
ตั้งแต่เช้าเลยลูกค้าจ๋าเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์นะคะหมวดนี้เป็นกระเป๋าผ้าค่ะลูกค้าจ๋ากระเป๋าผ้าคละแบบใบเล็กใบใหญ่มีมานะคะลูกค้าจ๋าผ้าดงผ้าดิบนะคะมีคละมาลายสกงลายสกรีนนะคะมีคละมาหมดเลยนะคะยังไงคะ
พี่นางอะไรคะ อะไรคะ
โดราเอมอน
เอ้ยเดี๋ยวก็ไม่รู้จักนะลูกค้าจะอ้างอ้างอ้างนะลูกค้าจะสดแล้วไม่จ่ายนะคะลูกค้าจะอ้างอ้างอ้างค่ะโดเรมอนโดเรมี่ค่ะลูกค้าจ๋าอุ้ยนี่น่ารักอ่ะ
ค่ะ จ้ะ ยังไงคะ
พี่นางน่ารักอ่ะน่ารักมาก
เอา ค่ะ
ดู
วิสวย
โดเรมอนอ่ะขออนุญาตวางนะคะลูกค้าจ๋าขออนุญาตวางนะคะ
ค่ะ ใช่ค่ะลูกค้าจะลูกค้าจะสนใจ CF ได้เลยนะคะกระเป๋าผ้าของเรา45โล 4,500 บาทเท่านั้นลูกค้าจ๋าต้นทุน11บาทยั่วๆจ้า
ใช่ค่ะลูกค้าจ๋ายุคนี้ใครก็ต้องมีกระเป๋าผ้านะคะลูกค้าจ๋าสะพายไปไหนแล้วดูเป็นคนรักโลกเลยนะ
ค่ะ ใช่ค่ะ จ้ะ
ดูเป็นคนแบบว่าอุ้ยรักโลกรักสิ่งแวดล้อมนะคะลูกค้าจ๋าสำหรับกระเป๋าผ้าของเรานะคะ
ใช่ค่ะ ใช่แล้วค่ะลูกค้าจะอ่ะอันนี้เราก็แบบว่าพอประมาณการนะคะหรือให้ลูกค้าเห็นคร่าวๆประมาณนี้นะคะเดี๋ยวส่วนที่เหลือยังไงให้ลูกค้าไปลุ้นกันต่ออีกทีนะคะสำหรับกระเป๋าผ้าของเรา
ใช่ค่ะอ่ะอุ้ยน่ารัก
อ่ะ ลวดลายอ่ะ
ใช่ค่ะ
อันนี้ประมาณการนะคะลูกค้าจ๋าสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะที่สนใจในสินค้าหมวดนี้นะคะเป็นกระเป๋าผ้านะคะงานญี่ปุ่นล็อต SP ค่ะ45โลราคา 4,500 บาทจำนวนใบเราประมาณการนะคะ300ถึง350 ใบค่ะตกต้นทุนต่อใบประมาณการ11บาทจ้า
ค่ะสำหรับลูกค้าท่านใดสนใจนะสามารถติดต่อเราได้หลายช่องทางเลยค่ะจะเป็นทาง LINE Facebook นะคะเว็บไซต์ IG หรือเป็นเบอร์โทรเดี๋ยวจะเข้ามาดูสินค้าที่บริษัทได้นะคะบริษัทเปิดทุกวันครั้งแต่9โมงเช้าถึง5โมงเย็นนะคะฝากติดตามมาหนึ่งช่องทางคือช่องทาง YouTube ค่ะสำหรับหมวดนี้ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ